ยิงมันยิงนั่นไง
ฮิวฮิว healing me healing me เฮ้ยไอ้เออ
กูไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นไง
เจม
พี่ไม่
เจม เออ เดี๋ยวสู้มันพี่ถอยมาถอยมา
นี่ แฟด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 
เอาก็ต้องมาถอยออกมาอย่าไปสูงมันนะเฮ้ยเอาเอาเอาสไปมาเอาระเบิดมาเอาบัลเลิดมาเอาบัลเลิดมา
ระเบิดปะ
เนี่ย
โอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไง สโมองสองตัวใช้ให้คุ้ม
Opponent killed. My ultimate is ready.
Smoke. Right here.
บาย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 
ชุบหน่อยชุบหน่อยเจมชุบหน่อย
ได้ได้ได้
ยิว
Your duty is not over.
เยอะเลย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดซีที
One enemy remaining.
กิมมี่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  เซฟไหนวะไอ้สัตว์ มาคุยกับกูหน่อยดิ
นั่นไง มาคุยกับกูหน่อย
จะได้อะไรอ่ะจะได้อะไรอ่ะ เฮ้ย
เหี้ยเขารู้
เอา
Enemy spotted mid.
ดิว
อยู่แล้ว
พี่ดูมันเล่นไอ้สัตว์แล้วกูจะได้ เอ็ดแม่เดินตัดหน้ากูเป็นรถเอเวน เฮ้ยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
ไอ้เชี่ยวโอมากูก็ฆ่าใครไม่ได้คือ
Return.
ฆ่าใครไม่ได้โอ้ยกูท้อแท้ ไอ้เหี้ย skin ที่กูต้องการแม่ง
One enemy remaining.
อุ้ยเสก ฆ่ามัน
You were a
กูก็ยิงกัน
I am a mountain.
แม่กูยังไม่ขึ้นหลักสิบเลย
ไอโอแดง
You fought well.
เดี๋ยวชุบได้ชุบได้ชุบได้
อยู่กลาง
กำเนิดเจโลกำเนิดเจ๊ อย่า
อยู่กลางสงครามอยู่
Wall raised.
เอ้า
For you.
เช็คให้ด้วย เอาเฮีย
แพ้
ล็อกหนีวะ
เอาดิเอาดิ เอาดิ
One enemy remaining.
บอกเลยกูหลบทุกช็อต
ไอ้ว่าเป็นดิผมว่าพี่
Last player standing.
กูถามจริง
แปดอยู่
กูถามจริง เลือดเหลือแปดทำอะไรได้วะ
Last player standing.
จากนี้
อ๋อรอติ รอติเลย
จะต้อง
Open up the sky.
One enemy
เออ
ไปไม่ได้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพี่ เออ
Clutch.
ตูมโดนเออ
Some things you just can't teach.
ไม่อาจ
เหี้ย
แล้วเขาบีไม่ได้เฮ้ยแล้วเขาบียากอ่ะ
เอออะไรก็ได้ก่อนก่อนก่อนมันจะจบอัลบั้มเนี่ย
ต้องทำยังไง
เอาละ
ให้เธอคืนกลับมาหา
อ้าว
มันอยู่ในซ้าย
โอ้ยเอ้ยใช้เอาตีไม่ได้ด้วย
กด
เอ้ย
กดอันตีเอ้าตาบอดอีกโย
สว่างจ้า เอากูติดใครเนี่ยกูติดใคร
เอาเป็นหนึ่งในซ้ายเป็นหนึ่งในซ้าย
Spike down A.
โอมตาบอดไอ้สัตว์
ตาบอดไม่พอติดใครเมื่อกี้
พี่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 ดูนี่พี่ดูนี่หน่อยผมจะติด
สวย
Down and out.
เออ
Three.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่เจ๋ง
กลับมาหาฉัน
Last player standing.
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ็ดกู
One enemy remaining.
คนดี
ถ้าฟันเอ็ดเมื่อกี้
หากว่าใจของ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยทางตีวะ
เธอ หลบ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 
อ่ะหลบหลบอ่ะหลบหลบหลบ
move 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 it
หลบอ่ะหลบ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 อ่ะหลบ
นั่นแหละสวย
Smoke's down.
กูสโมกปิดหน้าแล้วได้ นะ
Last player standing.
โอ้โห เหี้ย
Open up the sky!
เอ อ
One enemy remaining.
เออ รอดีกว่าพี่รอ
Clutch.
เออ
What
Who's the old dog now?
What
พยายามคิด
โอเค I go see
เปลี่ยนเสียงวะ
ตาเตอฟ้ากับ
Bomb buddy out. No charges left.
เอาว่ะ
แน่ไอเด็กเหี้ยนี่อยู่เป็น
เอาเอาใครไปรับ
ควายแท้ไอสัตว์
มัน
เพื่อเอาเอาเอา
นี่ไงอี
หมดเลย
สวยขบวน
Our spike is down.
เอาอยู่ไม่ทัน
Spike down C.
มึงโทษกูไม่ได้นะอันเนี้ยมึงต้องโทษเจ๊
Enemy spotted C. I got the spike. Barrier created.
Nice.
ไอ้เหี้ยอยู่ๆเขาก็พุ่งไปหากระสุน
อากรัช
เออตัว ตัวไ ม่มีแขน
Last player standing.
โอ้โห เลน่าเลน่าเสือกอะ
Reloading.
มาแล้ว
โอ้โห
Last player standing.
เฮ้ย ยังไงวะ
ยิงใคร ยิงใคร
ไอเหี้ย
ซีทีหนุ่มซีทีเฮ้ยอย่าโลกเฮ้ย
เอ้ยลง
โอ้
เฮ้ยโอ้ยโดน
โอ้โหโอ้โห
skill มาแล้วเฮ้ยตาย
ต้อง
โอ้โห
แล้วโอ้ยตายแล้วโอ้ยยิงไหนก็เดี๋ยวโอ้ย
ได้ไงวะ
โอ้
ตายแล้ว
ย อะไรเนี่ย
กูถามจริง
เฮ้ยเงียบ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 เข้ามาเข้ามา
ไม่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 เงียบไม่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 เงียบ
ยิง เออปวดแงงจะคว้าแนวเว้ย กลับมันมายืนเบิ่งกันเอ้าเหี้ยได้
วัน
อุ้ยหลังหลังหลังสอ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 ง
ด้วยเหรอวะ
ไปโนไปโน
สวยดิว อีกอีกตัวนึงเหลืออีกตัวอยู่เมื่อกี้ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
วะ เฮ้ยไปไหนวะมาคุยหน่อยดิ
มาซีเลยมาซีเลยมาซีเลย
มาตีเลยเหรอ
โอเคมามา
เฮ้ยมีเกียร์มีเกียร์
มาซีครับเอาซี
อ่ะ
มันเหลือ
แล้ว
เออ
สองตัวพี่
ถ้ามาบีเกียร์แม่เว้ย
มันเหลือสองตัวใจเย็นดิ
มาซีเลย สีลง สีลงชัวร์มาซีเลยมาซีเลย
เฮ้ยบีเกียร์แหม่
One enemy remaining.
นั่นไง สวย
ตาย
หิวแม่หิวหูจักคำว่าหิวบ่
No charges.
เออ
กูไม่มีฮิว
อะไร
เอ้ยหิวได้ละไปนี่
Wall raised.
มึงอยู่ไหน
ผลิต
Spotted A.
ดิวมึงอยู่ไหน
Sight.
โอ้โหรถรถแค่นี้อยากได้ฮิวบ้าบอ
เฮ้ยแฟงมีแฟงมีครับ
เอ้า สวยสวยสวย
Got him.
บน heaven บน heaven
เอ้ยยิงแน่สูยิงแน่เห็นว่ากระไดไหม
ฟัน ฟัน ดิวซีทีดิ
เออมันก็ตามนั่นตัวเอออีกตัวหนึ่ง
ไอ้ช็อตไอ้ช็อต
Reloading.
เออมันก็จูบตัวตามนั่น
คนว่าไหน
โอ้ยเฮ้ยกูเครียดว่ะ
มันอยู่หลง
อ่ะ
อยู่กาลาด มันอยู่กาลาด
เฮ้ยมึงไม่วาร์ปกลับโชว์มันไปหน่อยวะ
วาร์ปได้เหรอ
เออ
ร้อยห้าสี่นะมันยิงพี่ร้อยห้าสี่มาแล้ว
มุมลายตัวดันจะเทมันอยู่บนหลังคา วันมึงมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคาอาอาทิตย์ส่องแสง
โอ้ยตัวเด้งไอ้เหี้ยตัวเด้ง
น้ำแห้งจะไปรับตา
ตัวสไลด์เมื่อกี้
มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลูกวาว
โอกาสขนาดนี้ อุ้ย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 
Remove.
ชักกระสุนอยู่ดื้อ
Healing you.
สวย เคลียร์มาเคลียร์มา เฮ้ย
มาซีร้องเปล่า
เต็มเลยตีนเต็มเลย
ไม่ คนนี้รักกันไปรักกันไปรักกัน
โอ้โหร้อยสิบสี่ร้อยสิบสี่โซว่าลอง
โอ้ย เอ สี่เอ
มีมีมี
สี่ ไอ้เหี้ยเอสี่กระดาษอะ
กระดาษกระดาษ แล้วใครวิ่งใส่วะน่ะ
Healing you.
ไอ้ดิว
เอาเอา
ไอ้ดิว
จี
แล้วพี่จะวิ่งไปไหนเรา
อะไร
กูกูยิงให้มึงอยู่กูยิงไม่ได้
เดี๋ยวผมแตกเน่าว่าไปแตกเน่า
Spike planted.
Enemy down.
เอาดิมาดิเอ็ดต้องมาแล้ว
เอาไอ้เหี้ยแล้วมันก็แตกไอ้เหี้ยหน้าสีหน้าสี
นี่ไงหน้ากระดาษตัวนึง
หน้าสีนะ
One enemy remaining.
เฮ้ยสไปดอมนี่
Spike down mid.
โอมเช็คขวาเปิด
บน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 
พี่ขวาเปิดสายมา สายมาไอโอมสมองจะหมดแล้วนะ
บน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  บนบนบน
เฮ้ยไอโอมดีๆลองเปล่า
บน บนบนบน
เฮ้ยยังไงไอโอมลองพลิกไปยิงมึงนะ
บน บนบนทัดทัดทัด
เอา เอาลองนะเอาลองหลังนะ เอา
One enemy remaining.
เอาลองเราเราเราดูลองดีๆนะเอา
โอม โอมดิ โอมโอม
ทีทีมีเปล่าทีทีอ่ะ
โอม
พี่เจมส์จมด้วย
กูเครียด
ตายนะเอาโอ้
อุ้ย อีนี่มึง
มึงวิ่งต่อก็รอดแล้วไอ้น้อง
Anyone have any scissors? I may have jammed my fingers.
โอ้ย
เจ็ดปวดหัว
พี่เจ็ดรอ
Multiple.
เจ็ดปวดหัว
ลองกองไหมครับลองกองสี่โลลอง
One enemy remaining.
ใคร ผลักกู
Spike down C.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 
ลองกองไหมครับลองกองสี่โลร้อย
อู้ รีเฟก เบนรีเฟกซ้ายดิว
ไอ้มันเป็นอะไรวะ
Last player standing.
เออ
เฮ้ย
ลองกองไหมครับลองกอง
ใครมันเป็นอะไรวะ
ว้าว
อย่ามาไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
ว้าวกูรอดได้